หวัดดีพี่น้องหวัดดีค่ะหวัดดียามเช้าพี่น้อง ได้ยินเสียงระฆังบ่ <laughs> อันเมื่อคืนฝนตกพี่น้องเอ้ย ตื่นขึ้นมายามเช้าก็คิดฮอดสวนผัก กินกาแฟก็มาเดินสวนผัก ก็มีความสุขไปอีกอย่างเนาะพี่น้อง พอได้หายคิดฮอดบ้าน ผักปลูกไว้ก็พออยู่พอกิน มื้อนั้นผักแป้นยายตัดออกไปแยกออกเห็นบ่พี่น้อง เพิ่นแตกไวเนาะ ยายงัดขึ้นเบิดเลย งัดขึ้นเบิดแล้วก็พรวนดินใส่ปุ๋ยใหม่ เพราะว่าดินเก่าเพิ่นน่ะแก่นแก่นแก่นอีหลีรากเพิ่นบ่ขยาย อันที่ยายงมไว้ยายอันทดลองเฮ็ดอัน กุ้ยช่ายขาวพี่น้อง สิเป็นจั่งใดบ่เคยเฮ็ดหรอกครั้งแรก งมเอาไว้ให้เพิ่นยาวขึ้นมาแบบกิน ยอดขาวๆเพิ่นเบิ่งผักชีมาเด้อพี่น้องมาเอาไปหมกใส่ปลา หมกใส่ปลาจ้า ต้นหอมนั่นก็แบ่งผักชีนั่นก็ ยามคิดอยากแก้หนาวพี่น้อง กับซุกินี่ เอาไปคั่วใส่ไก่ซดน้ำร้อนๆจักหน่อยเฮ็ดออจอกับข้าวร้อนๆเนาะมีแรงยาวยาว <laughs> ผู้เฒ่าเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ปลูกจุ่มกันอยู่นี่ล่ะตะไคร้ นี่ผักแป้น โอ้ยเป็นหยังบุญเนาะได้กินผักแป้นมีผักแป้นกินยายก็สรรหาก็ได้อีหลี มาเด้อเอาไปออมใส่ไก่ หมกใส่ปลาก็แซ่บ หมกหม้อพี่น้องคั่วใส่ปลาดุกจั่งซี้ ปลาสวายหมก แซ่บ อืม โอ้ยระฆังก็จะแม่นดังโดน <laughs> คือตีโดนแท้ระฆังก็ได้ อื้อม่วนบ่พี่น้องระฆัง อืม ตะไคร้ก็ปลูกจุ้ม ผลเราก็สิเริ่มเข้ามาพี่น้อง ซื้อผักมาว่าสิมาปลูกพ่อใหญ่รอให้ฝนตกมันก่นบ่เข้าขี้คร้านก่น นี่ตะไคร้เหลืออยู่ต้นหนึ่งบ่ทันปลูกอันนี้คืนช่าย อันนั้นสิแม่นอั่นเดี๋ยวยายสิพาไปเบิ่งบักองุ่นพี่น้อง องุ่นยายดกดก ยายปลูกปีที่แล้วเดะนี่ ทดลองทดลอง เพื่อว่าเอาไปปลูกเฮ็ดซุ้มอยู่เมืองไทยหัดปลูกบักองุ่นพี่น้อง ยายอยากก็สิหัดปลูกว่าติอยากเอาไปปลูกอยากไปเล่นยามเฒ่าแก่มาเอาไปปลูกเล่นอยู่หลังบ้านอยู่รั้วอยู่สวนหลังบ้านเมืองไทยเราแหมพี่น้อง เฮ็ดเป็นซุ้มนี่ ดีเด้ความคิดยายว่า เบิ่ง นั่นน่ะ เบี้ยผักหมก็หลายพี่น้องเอ้ย ซุกินี่ก็ปิดไปมื้อวานสองหน่วยใหญ่อยู่ อันนั้นต้นม่อนพี่น้องเห็นบ่ม่อน ยายไปอั่น เชอรี่มื้อนั้นน่ะยายไปขอเพิ่นเห็นต้นม่อน เลยเอามางาหนึ่งเอามาเสียบปักชำไว้ สิยังบ่ต้นม่อนแหมพี่น้อง หน่วยดำๆยาวๆน่ะ เนี่ยยายเอามาปลูกฝังไว้เห็นหยังก็อยากได้เด้พี่น้อง มันเป็นของที่แบบว่าแปลกๆเนาะ มันก็บ่แปลกเด้ อยากเห็นหมากอยากกินหมากลูกดำๆเพิ่นนะสุกินี่กำลังงาม ยายสะออนเบิ่งพี่น้องต้นกล้วยงามเนาะ ผลมาแล้วงามอิหยังก็งามเบิดเย็นดีอากาศเย็นยามมื้อเช้าพี่น้องด้านนังข้างอิหยังมาด้านโดง มาขี้เคียยาย ขี้เคียกำลัง เป็นหมากเป็นหน่วยพี่น้อง เบิ่งบักแตงโมกำลังเป็นดอก ลูกทอนิ้วก้อยนี่ล่ะพี่น้องดกอยู่เด้แตงโม แตงโมแตงโมแตงโม บักถั่วเป็นดอกคือกัน เห็นบ่นี่เป็นดอกแล้ว เป็นหมากแล้วนั่นเห็นบ่ <laughs> เป็นหมากแล้ว อืม สิดกอยู่พี่น้อง สิดกอยู่บักแตงโมเฮ้ยหน่วยเดียวเนาะ แกงขั่วใส่ไก่โอ้ยสดน้ำร้อนๆนั่น บักขี้เคียเบิ่ง อืมบักขี้เคีย บักขี้เคีย ย่างให้แน่เด้อย่างให้แน่เด้อตาเพิ่นก็เป็นตะขึ้นอยู่ตัวละต้นม่อนพี่น้องปาดใบบักใหญ่ๆใบหนึ่งเต็มกระด้งพู้นแหล้ว พันใหญ่เลยม่อนพี่น้อง ยายอยากได้เนาะเห็นก็ได้แวะข่อยขอจักกิ่งได้บ่ว่าซั่นโอ้ยได้ว่าซั่น ยายบ่รู้จักเพิ่นเด้อ <laughs> บักถั่ว บักถั่วกำลังเป็นหน่วยบักถั่วหน่วยเปๆของฝรั่งนึ่งแซ่บเลยพี่น้องหวานหวาน ยายสิพามาเบิ่งบักองุ่นพี่น้อง องุ่นจ้าเบิ่ง บักองุ่นดำ ยายสั่งซื้อมาปีกายปลูกปีกายนี่เด้ ปีที่แล้ว อุ่นต้นเอ็นเต้นอยู่พ่อ เอาไว้กิ่งละงา เอาสิได้มาอัน สิได้บ่มัดติดตัวนี้ เพิ่นหนักโอนต้นเดี๋ยวเพิ่นสิลิลืมลืมเลาะเบิ่ง โอ้ยยายก็ได้นี่มัดติด ดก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  ปาดพี่น้องนี่ พุ่นน่ะ โอ้ดกดกดก นี่ถ้าหน่วยจั่งซี้เราต้องมาเบิ่งถ้าหน่วยเพิ่นติดเดี๋ยวแมงเดี๋ยวเพลี้ยเพิ่นสิมาลง ดอกแห้งๆดอกหยังน่ะ เราต้องมาสั่นมาสั่นจั่งซี้ ส่วนลูกเพิ่นหล่นก็หล่นเราต้องมาสั่นเพิ่นออกทำความสะอาดในโตนะ ถ้าเราบ่เอาเอาดอก เอากากเป็นฝุ่นหยังออกทำความสะอาดเพิ่นนี่ เพิ่นสิมีเพลี้ยมีแมงมาเจาะมาหยังมันสิบ่งาม โอ้ย ต้นนี้ก็บ่ดก มันเป็นคนละสายพันธุ์พี่น้องเบิ่ง คนละสายพันธุ์ ลูกใดบ่งามลูกน้อยเราก็ซอยออก อันนี้ อันนี้บ่เป็น เป็นอยู่น้อยๆเอาไว้ท่าเราเบิ่งพี่น้อง เป็นหยังบุญเนาะเบิ่ง เนี่ย ส่ำเนี่ยก็มีแรงต้นเนี่ย เพราะว่าเป็นเป็น เพิ่นเป็นลูกยาวๆแหมพี่น้อง เห็นบ่เดี๋ยวยายสิให้เบิ่ง เพิ่นเป็นลูกยาวๆนี่ ค่อนข้างสิเป็นคือเล็บมือนาง แต่หั้นบ่แม่น เนี่ย แต่ละสายพันธุ์ดกสายพันธุ์บ่คือกัน แต่ยังดีนี่ยายได้ส่ำนี้ยายก็มีแรงนี่ เอาไว้ให้เบิ่งหน่วยเพิ่นนี่ หน่วยยาวๆ อันนี้เห็นบ่ รกอากลากอยู่ นั่ง ต้นบักตำแยซะล่ะ <laughs> เห็นบ่พี่น้องก้นแหลมๆกำลังเป็นรูปเป็นร่าง อืม อืม นี่ก้นแหลมๆเพิ่น กล้องเป็นอิหยังคือเป็นจั่งซั้น เห็นบ่ก้นแหลมๆดำๆยาวๆจักหน่อยเห็นบ่เป็นรูปเป็นร่างเด้พี่น้อง ดกขนาดนี้ ยายเด็ดอันนี้เพิ่นออก เด็ดเด็ดอันนี้เพิ่นออก อันเด็ดออกช่อเดียวหรอกว่า เห็นบ่ เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยถ้าเป็นจั่งซี้เราต้องมาเล็มออกเด้พี่น้อง เนี่ย ถ้าเป็นฝุ่นเราต้องมาทำความสะอาดออก ถ้าบ่สะอาดเดี๋ยวอันแมงเพลี้ยเพิ่นสิมาจับ เป็นรังอยู่นะ เดี๋ยวยายสิมาเบิ่งใหม่ก่อน อืม ดกดกพี่น้อง เบิ่งหน่วยเพิ่นเอ้ยส่ำนี้ยายก็มีแรงใจแล้วล่ะ ก็สิหัดปลูกว่าติ เพื่อได้ไปปลูกอยู่เมืองไทย แต่ดินฟ้าอากาศมันก็บ่คือกันแต่เราก็ เรียนรู้ไปว่าเรา ลมพัดเพิ่นอันนี้ เรียนรู้ไปว่าเราใส่ปุ๋ยจั่งใด ช่วงอันใดเป็นจั่งใดเรียนรู้ไป บนต้นเอ็นเตนอยู่ แต่ว่าพันธุ์นี่ดกขนาดพี่น้องติดไว้เนี่ยเห็นบ่ เบิ่ง พุ่นน่ะ ติดไว้ เนี่ยพันธุ์นี่ ยายซื้อมาอันเพิ่นห่อ บ่มีกระถางเด้เพิ่นห่อใส่กระดาษซื่อๆเห็นหากอยู่พี่น้อง <laughs> เห็นหากอยู่แหม บ่ได้ใส่กระถางนี่เพิ่นห่อพันๆใส่อั่นกระดาษก็ส่งมาให้เลยเนาะบริษัท ก็ตื่นเต้นอยู่เด้ มาส่องส่อง ตอนเราปลูกผักเราบ่รู้หรอกว่าเราสิปลูกหยังพี่น้อง ยายแฮ่งค่อยๆปลูกไป นี่ เดี๋ยวก็เลยมาซอยซอย พุ่นน่ะปาดดก พุ่นน่ะ ดก อยู่ข้างในก็มี ปาดที่โทเบิ่ง ต้นเอ็นเต้นอยู่ พุ่นน่ะใกล้พอสมแขวแล้วเด้อบาด <laughs> มาเด้อพี่น้องเอากะปิมาสดเว้ย ยำกุ้มกุ้ม น้ำตานองพางยาวๆพุ่นแหล้ว ยายเคยดองอยู่ สี่ปีแล้วก็บ่เสียบัดนี้ลืมสูตรพี่น้องเดี๋ยวยายสิเอาออกมาให้เบิ่งนะอยู่ในกวดน่ะ ยายดองบักองุ่น สามปีสี่ปีแล้วเนาะแต่เพิ่นบ่เสียยายงึดบัดวิธีดองผัดลืมเลยบัดนี้ตาย ดกขนาดพี่น้องดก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 พุ่นน่ะ กิ่งกิ่งละช่อ กิ่งละช่อ มีอยู่สองต้นที่ดก เบิ่งกล้วยยายเด้องาม <laughs> เสียหญ้าเสียไปเสียมาต้นบักองุ่นขึ้น พ่อใหญ่มาเห็นว่าซั่นมันมีอยู่ต้นหนึ่งอยู่หั่นเป็น สี่ปีแล้วเป็นหน่วยเห็นหน่วยแล้วเดี๋ยวยายสิพาไปเบิ่ง เนี่ยเพิ่นขึ้นเอง ก็เจ้าของกินนี่ล่ะแต่ว่าขึ้นเองจักพันธุ์นี่หยัง อันนี้ก็บักพริกฝนตกใส่แล้วก็ กำลังงามพี่น้อง อันนี้ก็ยังปลูกบ่ทันเบิด ผักแพรวกำลังแตกถืกฝนแล้วกำลังงามพี่น้อง สิพามาเบิ่งเนี่ยบักองุ่นเนี่ยเพิ่นขึ้นเองสี่ปีนี่ ต้นเนี่ยนี่ลำต้นเพิ่นซ้ำนี่ล่ะสี่ปีพี่น้อง เพิ่นขึ้นเองนี่ เพิ่นขึ้นเอง ธรรมชาติ ยายเอามาจั่งซี้จั่งซี้ กางออกถ้าเพิ่นเป็นหน่วยให้เพิ่นตกโอนโตนอยู่ว่าซั่นเห็นบ่เนี่ย เนี่ยพี่น้อง เนี่ยเพิ่นเริ่มเป็นหมากเป็นหน่วยปีนี้เด้ เบี้ยเพิ่นขึ้นเองสี่ปีพี่น้องหมากองุ่นสี่ปี นี่อีกช่อหนึ่ง เนี่ยช่อหนึ่งบ่เห็น เนี่ยช่อหนึ่งนี่สองช่อสามช่อ นี่อันนี้หน่วยช่อใหญ่พี่น้องนะจักสิเป็นหน่วยจั่งใดมาลุ้นกันพี่น้อง นี่ล่ะครั้งแรก เพิ่นเพิ่นขึ้นเองหมากองุ่นแต่ว่ายายเพาะบ่ออกยายก็เลยโยนถิ่มโยนถิ่มแล้วเพิ่นเพิ่นมาลักออกแหมสามช่อ อันนี้ช่อใหญ่องุ่นเพิ่นเพิ่นเบี้ยเพิ่นขึ้นเองธรรมชาติถ้ามาลุ้นเพิ่นสิเป็นหน่วยจั่งใดพี่น้องเนี่ยเห็นบ่ยายเอากางเพิ่นออกมาจั่งซี้กางออกมา กางออกมากางออกมาจั่งซี้นั่นเพิ่นเป็นช่ออยู่นี่ยายจัดจัดแบบว่าจัดให้เพิ่นจัดให้เพิ่นนอนจั่งซี้บัดเวลาเพิ่นเป็นช่อดอกให้เพิ่นตกลงมางามๆนะพี่น้องความคิดยายว่ายายก็มัดมัดติดกับอันนั้นนี่แขนงเพิ่นออกออกมาให้ลูกเพิ่นหย่อนลงบัดนี้สุกแล้วมันก็สิงามหูงามตาไปซั่นตั่วพู้นแหล้ว <laughs> เทคนิค เห็นบ่ยายก็เบิ่งพี่น้องใน YouTube คือการปลูกการเกษตรหยังนั่นยายก็จับเพิ่นมัดขึ้นจั่งซั้นเพิ่นแตกออกมาแล้วนั่นกางออกมาสิเอาสองเมตรสามเมตรก็แล้วแต่เราจั่งซี้นะยายกางเพิ่นออก นี่กางเพิ่นกางเพิ่นออกมาฮอดนี่ต้นเพิ่นอยู่นี้ยามเพิ่นเป็นเห็นแขนงถ้าเป็นถ้าปีหน้าถ้าปีหน้ามาถ้าเพิ่นออกเราก็ตัดนี่เด้พี่น้องตัดเหง้าเพิ่นนี่ตัดเหง้าเพิ่นเอาไว้จักสองสามปล้องตัดออกแล้วบัดนี้เพิ่นเพิ่นสิแทงยอดกับดอกออกมาเพิ่นก็สิย้อยหมากเพิ่นเนี่ยเพิ่นสิย้อยจั่งซี้เนี่ยย้อยจั่งซี้มันสิย้อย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 ถ้าเป็นเบิดซุช่อเพิ่นสิย้อยลงมามันสิงามความคิดยายว่าสะเดายายอยู่ในกระถางคือเก่าจักสิเอาไว้ไสพ่อใหญ่ว่าอั่นเจ้าสิเอามาปลูกไว้หยังในสวนบ่จักอึดแม่ว่าซั่นก็เสียดายเนาะก็เลยเอาไว้นี่เลยหมากองุ่นยายเห็นบ่ติดติดอยู่กิ่งเดียวยายควบแน่นอันนี้อันนี้บ่ติดติดกิ่งเดียวนี่ อันนี้กิ่งพันธุ์มะองุ่นหน่วยยาวๆเด่น คือเล็บมือนาง คล้ายๆกันนี่ ยายเอามาควบแน่น ติดอันเดียว ผักกระถินกำลังเห็นบ่ เด็ดมื้อนั้นแตกยอดแล้วพี่น้อง แตกยอดแล้ว ขึ้นช่าย บักทั่ว บักทั่วกำลังเป็นหน่วยเห็นบ่พี่น้องบักทั่วข้าง ฝนตกใหม่ๆนี่ใส่ปุ๋ยเลยพี่น้องใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยฟาดเอ็มร้อยชูรสพู้นแหล้วเทิงสีดเทิงหด <laughs> อันนั้นผักผักผัก นี่ก็บักทั่วคือกันพี่น้อง อันนี้ยายปลูกกัน ยายขอบงุ้มมาไว้ โอ้ย เป็นเบี้ยบักทั่ว นี่บักทั่วบักทั่วข้าง ปลูกอีกรุ่นหนึ่งกำลังสิแตก กำลังสิแตก ขอบเพิ่นไว้นี่กำลังแตก อันนี้เป็นเพาะพันธุ์ผัก ผักต่างๆยายเพาะเอาไว้ ถ้ากินไก่กินหน้าหนาว ปลูกแบบขี้คร้านเด้พี่น้อง ได้กินบ่ได้กินก็แล้วไปว่าแต่ว่าพยายามปลูกให้ได้กินนะ มักพริก ยายก็สิขอลาพี่น้องส่ำนี้นะจ้าฝนกำลังมาอีกพี่น้อง ฝนเริ่มเข้าเมื่อวาน เป็นเดี๋ยวแดดเดี๋ยวบดอยู่บ๊ายบายพ้อกันคลิปใหม่จ้า